หก เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ครอบครัวของดิฉันกำลังเพลินอยู่กับอาหารอร่อยๆของเสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ ครอบครัวของดิฉันกำลังเพลินอยู่กับบรรยากาศและการบริการของเสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ เสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ดำเนินงานโดยบุญเสริมถาวรกูลต้นตำรับไก่อบภูเขาไฟ
ภัตตาคารเสริมมิตรต้นตำรับไก่อบภูเขาไฟที่คุณคุ้นเคย ที่จอดรถสบายกว้างขวางครับ การบริการยอดเยี่ยม บรรยากาศเป็นกันเอง ดูแลเอาใจใส่ดีอาหารน่ะเลยอร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะไก่อบภูเขาไฟ ภัตตาคารเสริมมิตรโดยคุณบุญเสริมถาวรกุล
ตาวิเศษตาวิเศษ ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ ตาวิเศษเห็นนะ มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
ร่วมสร้างสรรค์ไทยจากเครือซีเมนต์ไทย ผู้มีความผูกพันและรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเรา
เฟอร์นิมาร์ทเฟอร์นิเจอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกของเมืองไทยเพื่อบ้านทันสมัย บริการเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ภายในบ้านทุกชนิดให้ท่านอย่างครบครัน ทั้งสะดวกรวดเร็วและหรูหรา วัสดุทุกชิ้นคุณภาพสูงทนทาน มีให้ท่านเลือกทั้งแบบเป็นชุดและเป็นชิ้น อย่าลืมนะคะ เพื่อบ้านทันสมัยเรียกใช้แต่เฟอร์นิมาร์ทเชิญชมโชว์รูมได้ที่ สองเก้าเก้า ถนนเอกมัย โทรศัพท์หมายเลข สามเก้าสอง ห้าสองสี่หก และ สามเก้าหนึ่ง หกศูนย์แปดหก เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา วันหยุดพักผ่อนของท่านเชิญล่องทะเลสาบเขื่อนศรีนครินทร์ ชมถ้ำพระธาตุ อาบน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น นอนแพตกปลา บริการท่านด้วยอาหารครบทุกมื้อพร้อมรถปรับอากาศอย่างดี คุ้มค่าคุ้มเวลาราคาเยาต้องคริสตัลทัวร์ สนใจติดต่อจองบัตรได้ที่โทรศัพท์หมายเลข สองห้าหนึ่งสามเจ็ดห้าแปด สองห้าหนึ่งสามเจ็ดห้าเก้า และ สองห้าหนึ่งสามเจ็ดหกศูนย์ บริการอบอุ่นจนคุณประทับใจ
ครอบครัวของดิฉันกำลังเพลินอยู่กับอาหารอร่อยๆของเสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ ครอบครัวของดิฉันกำลังเพลินอยู่กับบรรยากาศและการบริการของเสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ เสริมมิตรภัตตาคารถนนสุรวงศ์ดำเนินงานโดยบุญเสริมถาวรกูลต้นตำรับไก่อบภูเขาไฟ
ทันสมัยในรูปแบบสำหรับอนาคต สุขสันต์นิเวศรุ่น สามสิบ มีแบบบ้านทันสมัยทั้งสองชั้น ชั้นเดียวและทาวน์เฮาส์ โครงสร้างแข็งแรง ปาเก้และสุขภัณฑ์ทันสมัย พร้อมมุ้งลวดเหล็กดัด สะดวกสบายในเส้นทางคมนาคม ใกล้โรงเรียนและย่านการค้า สุขสันต์นิเวศรุ่นที่ สามสิบ อยู่ในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง สำนักงานโทรศัพท์หมายเลข สามเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดศูนย์สอง และ ห้าหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสาม ครอบครัวสุขสบาย อยู่ในสุขสันต์นิเวศ
เมื่อใดก็ตาม ที่ท่านต้องการเดินทางไปต่างประเทศโดยสายการบิน ท่านจะต้องยอมรับว่าการเดินทางด้วยวิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด
ครอบครัวเรายังอบอุ่นแจ่มใส ภายใต้หลังคาบ้านนี้
เลือกกระเบื้องตราช้างวันนี้อีกหลายสิบปีคุณไม่ต้องเลือกใหม่กระเบื้องดีต้องมีตราช้างจากเครือซีเมนต์ไทย
ป้ายตาช้าง ใช่แล้วร้านนี้แหละ
อ้าวไงพระเอก
ช่างเล็กให้ผมมารับของครับ
อ้าวได้เลยได้เลยจะได้ก่อนครับ เอาแอดจัดของขึ้นรถเลยนะ ช่างยี่สิบปูนเสือสิบแล้วก็ท่อ พี วี ซี ตราช้าง เรียบร้อยพระเอก
ของดีๆทั้งนั้นเลยผมไปแล้วครับ
ลืมหมวก
โชคดีโชคดีอ้าวพระเอกลืมหมวกนะ
ขอบคุณครับ
มั่นใจในคุณภาพและบริการมาร้านที่มีป้ายตราช้างของเครือซีเมนต์ไทย
ยกที่สองครับท่านผู้ชมครับ หมัดแย็บของคาร์วิลเลียมยังคงเข้าเป้า คือเข้าใบหน้านะครับของเบอร์บิกอยู่
เรื่องนี้เป็นลักษณะการชกของเบอร์บิกที่แต่ไหนแต่ไร
เมื่อเราสองคนเริ่มต้นชีวิตร่วมกัน ตู้เย็นเราเลือกโตชิบา
ก็โตชิบา Super Direct Cool นะกว้างขวางจุมากกว่า สีม่วงใหม่โรแมนติกจัง
โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
รอสโซฮอตไซ รอสโซฮอตไซ คอลเลกชันความเป็นช้าง รอสโซ
แวะปั๊มเอสโซก่อนนะลูก
หนูหิวจังเลย
ไม่เป็นไร เติมเบนซินพิเศษเอสโซซูเปอร์ เอ็กซ์ ที ทุกสามร้อยบาท ก็ได้ไมโล ยู เอส ที หนึ่งกล่องฟรี
แล้วช็อกโกแลตไมโลด้วยสิ
ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะจ๊ะ
เท่เต็มเนื้อที่ไฮลักซ์ฮีโร่สมนาคุณฟรีฮีโร่บ็อกซ์กล่องอเนกประสงค์บนหลังคารถเพิ่มเนื้อที่ใช้สอยสวยสปอร์ตเร้าใจรับฟรีทันทีที่ซื้อโตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่หมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมศกนี้
มาถึงยกที่สามแล้วนะครับ
อะไรนะ ปูนแล้ว
รู้เรื่องไหมยัง
พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย คุณรู้ไหม เราจะเสียหายแค่ไหนถ้างานไม่เสร็จ
ผมรู้จักมืออาชีพที่จะช่วยเราได้ครับ พี่มีคนมาหา
ผมรู้ดีว่าปัญหานี้มันอยู่ที่ปูนกับส่วนผสมผมจึงแนะให้เขาใช้ปูนที่มีคุณภาพ
ปูนตราเสือเคียงคู่ความชำนาญของช่างมืออาชีพมาตลอด
ผสมใหม่ให้ถูก
เหนียวลื่นฉาบดีไม่แห้งเร็วเกินไป
เอาตรงนั้นน่ะดีแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง
ปูนตราเสือเชื่อถือได้มากว่าหกสิบปี
ยกที่สี่มาถึงแล้วนะครับ
ก็เลยพยายาม ถีบตัวหนีออกตลอดเวลา
นั่นก็เป็นการที่เรียกว่าชิงไหวชิงพริบกันตลอดบนเวที
ก็คงจะรู้กันทันนะครับมวยระดับนี้
Plus ร่วมล่า Color Shock ฉีกแนว ท้าสมัย Apple Plus Color Shock สีร้ายลายแรง ท้าใจชายเช่นคุณ Apple Plus กางเกงในตัวเก่งของคุณ
แวะปั๊มเอสโซก่อนนะลูก
หนูหิวจังเลย
ไม่เป็นไรเติมเบนซินพิเศษเอสโซซูเปอร์ เอ็กซ์ ที ทุกสามร้อยบาทก็ได้ไมโล ยู เอส ที หนึ่งกล่องฟรี
อืมรสช็อกโกแลตไมโลด้วยสิ
ถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะจ๊ะ
เท่เต็มเนื้อที่ไฮลักซ์ฮีโร่สมนาคุณฟรีฮีโร่บ็อกซ์กล่องอเนกประสงค์บนหลังคารถเพิ่มเนื้อที่ใช้สอยสวยสปอร์ตเร้าใจรับฟรีทันทีที่ซื้อโตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่หมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมศกนี้
เมื่อเราสองคนเริ่มต้นชีวิตร่วมกันหม้อหุงข้าวเราเลือกโตชิบ้า
ก็โตชิบ้าหุงข้าวหอมกรุ่นให้เราทุกมื้อเลยมีสีหวานหวานถูกใจจัง
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
ในช่วงระหว่างพักยกเรียนให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ผลจากการต่อยฮุกซ้ายที่ลำตัวหมัดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ป้ายตาช้าง ใช่แล้วร้านนี้แหละ
อ้าวไงพระเอก
ช่างเล็กให้ผมมารับของครับ
อ่าได้เลยได้เลยเชิญนั่งก่อนครับ เอาแอคจัดของขึ้นรถเลยนะ
น้ำค่ะ
ช่างยี่สิบปูนเสือสิบแล้วก็ท่อ พี วี ซี ตราช้าง เรียบร้อยพระเอก
ของดีๆทั้งนั้นเลยผมไปแล้วครับ
ลืมหมวกค่ะ
อ้าวพระเอกลืมหมวกแน่
ขอบคุณครับ
มั่นใจในคุณภาพและบริการมาร้านที่มีป้ายตราช้างของเครือซีเมนต์ไทย
ใช่แล้วครับพ่อตรงนั้นแหละครับ
อืม นี่ถ้าไม่ขึ้นมาแทบลืมไปแล้วว่าหลังคาเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก สี่สิบกว่าปีแล้วสินะครอบครัวเรายังอบอุ่นแจ่มใส ภายใต้หลังคาบ้านนี้
เลือกกระเบื้องตราช้างวันนี้อีกหลายสิบปีคุณไม่ต้องเลือกใหม่กระเบื้องดีต้องมีตราช้างจากเครือซีเมนต์ไทย
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาดูมวยคู่เทรเวอร์เบอร์บิกกับคาร์ลวิลเลียมส์กันต่อไปนะครับ
ถ้าปล่อยให้คะแนนเป็นอย่างนี้ไปจนถึงยกที่แปดยกที่เก้านี่ก็เบอร์บิกก็อันตรายไล่ตามไม่ทันนะฮะ ต่างกันยกละคะแนนยกละคะแนน
เท่เต็มเนื้อที่ไฮลักซ์ฮีโร่สมนาคุณฟรีฮีโร่บ็อกซ์กล่องอเนกประสงค์บนราคารถเพิ่มเนื้อที่ใช้สอยสวยสปอร์ตเร้าใจรับฟรีทันทีที่ซื้อโตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่หมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมศุกร์นี้ รอสโซฮอตไซ รอสโซฮอตไซ คอลเลกชันความเป็นชา รอสโซ
แวะปั๊มเอสโซก่อนนะลูก
หนูหิวจังเลย
ไม่เป็นไรเติมเบนซินพิเศษเอสโซซูเปอร์เอ็กซ์ทีทุกสามร้อยบาทก็ได้ไมโล ยู เอส ที หนึ่งกล่องฟรี
รสช็อกโกแลตไมโลด้วยสิ
ถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะจ๊ะ
เมื่อเราสองคนเริ่มต้นชีวิตร่วมกัน ตู้เย็นเราเลือกโตชิบ้า
ก็โตชิบ้าซูเปอร์ไดเรคคูลนะกว้างขวางจุมากกว่า สีม่วงใหม่โรแมนติกจัง
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
เมื่อสักครู่นี้ทีวีกวาดไปทางด้าน ringside นะครับ
อะไรนะ ปูดแล้ว
รู้เรื่องไหมยัง
พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย คุณรู้ไหม เราจะเสียหายแค่ไหนถ้างานไม่เสร็จ
ผมรู้จักมืออาชีพที่จะช่วยเราได้ครับ นี่มีคนมาหา
ผมรู้ดีว่าปัญหานี้มันอยู่ที่ปูนกับส่วนผสม ผมจึงแนะให้เขาใช้ปูนที่มีคุณภาพ ปูนตราเสือเคียงคู่ความชำนาญของช่างมืออาชีพมาตลอด
ผสมใหม่ให้ถูก
เหนียวลื่นฉาบดีไม่แห้งเร็วเกินไป
เอาตรงนั้นน่ะดีแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง
ปูนตราเสือเชื่อถือได้มากว่า หกสิบ ปี
ยกที่แปดแล้วนะครับแต่พอเข้าไปคลุกนี่การเล่นวงในนี่รู้สึกว่าเบอร์บิกจะทำได้ดี
เหนือกว่าครับ
เหนือกว่า
ดีกว่าถึงจะเงอะงะอยู่สักหน่อยอย่างที่ผมว่ากันแล้วแต่แต่ว่า ดีกับทางฝ่ายวิลเลียม
ร่วมล่าคัลเลอร์ช็อค ฉีกแน่ ท้าสมัย Apple Plus Color Shock สีร้ายลายแรง ท้าใจชายเช่น Apple Plus กางเกงในตัวเก่งของคุณ เท่เต็มเนื้อที่ Hilux Hero สมนาคุณฟรี Hero Box กล่องอเนกประสงค์บนราคารถเพิ่มเนื้อที่ใช้สอยสวยสปอร์ตเร้าใจรับฟรีทันทีที่ซื้อโตโยต้า Hilux Hero หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมศุกร์นี้
แวะปั๊มเอสโซก่อนนะลูก
หนูหิวจังเลย
ไม่เป็นไรเติมเบนซินพิเศษเอสโซซูเปอร์ เอ็กซ์ ที ทุกสามร้อยบาทก็ได้ไมโล ยู เอส ที หนึ่งกล่องฟรี
รสช็อกโกแลตไมโลด้วยสิ
ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะจ๊ะ
เมื่อเราสองคนเริ่มต้นชีวิตร่วมกันหม้อหุงข้าวเราเลือกโตชิบ้า
ก็โตชิบ้าหุงข้าวหอมกรุ่นให้เราทุกมื้อเลยมีสีหวานหวานถูกใจจัง
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
ต่อไปเป็นการชกในยกที่เก้า
ป้ายตาช้าง ใช่แล้วร้านนี้แหละ
อ้าวไงพระเอก
ช่างเล็กให้ผมมารับของครับ
อ้าวได้เลยได้เลยเชิญได้ก่อนครับ เอาแอดจัดของขึ้นรถเลยนะ
น้ำค่ะ
ช่างยี่สิบปูนเสือสิบแล้วก็ท่อ พี วี ซี ตราช้าง เรียบร้อยพระเอก
ของดีๆทั้งนั้นเลยผมไปแล้วครับ
ลืมหมวก
โชคดีโชคดีอ้าวพระเอกลืมหมวกนะ
ขอบคุณครับ
มั่นใจในคุณภาพและบริการมาร้านที่มีป้ายตราช้างของเครือซีเมนต์ไทย
ได้แล้วครับพ่อมาแล้วครับ
อืม นี่ถ้าไม่ขึ้นมาแทบลืมไปแล้วว่าหลังคาเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก สี่สิบกว่าปีแล้วสินะครอบครัวเรายังอบอุ่นแจ่มใส ภายใต้หลังคาบ้านนี้
เลือกกระเบื้องตราช้างวันนี้อีกหลายสิบปีคุณไม่ต้องเลือกใหม่กระเบื้องดีต้องมีตราช้างจากเครือซีเมนต์ไทย
ต่อไปเป็นยกที่สิบครับ
เท่เต็มเนื้อที่ไฮลักซ์ฮีโร่สมนาคุณฟรีฮีโร่บ็อกซ์กล่องอเนกประสงค์บนราคารถเพิ่มเนื้อที่ใช้สอยสวยสปอร์ตเร้าใจรับฟรีทันทีที่ซื้อโตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่หมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมศกนี้
เมื่อเราสองคนเริ่มต้นชีวิตร่วมกันตู้เย็นเราเลือกโตชิบ้า
ก็โตชิบ้า Super Direct Cool น่ะกว้างขวางจุมากกว่าสีม่วงใหม่โรแมนติกจัง
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
รอสโซฮอตไซ รอสโซฮอตไซ คอลเลกชันความเป็นชาย
รอสโซ
แวะปั๊มเอสโซก่อนนะลูก
หนูหิวจังเลย
ไม่เป็นไรเติมเบนซินพิเศษเอสโซซูเปอร์เอ็กซ์ทีทุกสามร้อยบาทก็ได้ไมโล ยู เอส ที หนึ่งกล่องฟรี
รสช็อกโกแลตไมโลด้วยสิ
ถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะจ๊ะ
ยกที่สิบเอ็ดนะครับ
อะไรนะ ปูนแล้ว
รู้เรื่องไหมครับ
พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย คุณรู้ไหม เราจะเสียหายแค่ไหนถ้างานไม่เสร็จ
ผมรู้จักมืออาชีพที่จะช่วยเราได้ครับ นี่มีคนมาหา
ผมรู้ดีว่าปัญหานี้มันอยู่ที่ปูนกับส่วนผสมผมจึงแนะให้เขาใช้ปูนที่มีคุณภาพ
ปูนตราเสือเคียงคู่ความชำนาญของช่างมืออาชีพมาตลอด
ผสมใหม่ให้ถูก
เหนียวลื่นฉาบดีไม่แห้งเร็วเกินไป
เอาตรงนั้นน่ะดีแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง
ปูนตราเสือเชื่อถือได้มากว่าหกสิบปี
ยกที่สิบสองยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ทางของคุณแชร์แล้วคุณแชร์เซแล้วครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วคราวนี้ที่ลำตัวประเคนเข้าไปหมดยกที่หนึ่ง
แค่เบื้องหลังก็ยังเท่ เฮ้ยเน้นไปนะ
แบรนด์ฟอร์เมนความเชื่อมั่นในทุกวันของผู้ชาย
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดื่มเพื่อให้กำลังงาน
บ้างก็ผลิตกล้องถ่ายรูปเครื่องดูดฝุ่นแต่มิต้าไม่ปรัชญาสุดยอดของมิต้าคือผลิตเครื่องถ่ายเอกสารให้ดีเยี่ยม มิต้าเป็นหนึ่งในเรื่องเครื่องถ่ายเอกสารจำหน่ายและบริการโดยบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัด
ซื้อกระเบื้องดีต้องกระเบื้องหนา
อย่างหนาหรือเปล่า
ขออย่างหนา
ระบุกระเบื้องหนาตราช้าง ตราที่มีประสบการณ์ถึงห้าสิบปีกระเบื้องหนาตราช้างประสบการณ์ห้าสิบปีเป็นประกัน
ผ่านไปแล้วครับยกแรกของมวยสากลสิบยก
อาลีบลังกาเอ่ยเป็นรองแชมป์โลก
ซื้อกระเบื้องดีต้องกระเบื้องหนา
อย่างหนาหรือเปล่า
ขออย่างหนา
ระบุกระเบื้องหนาตราช้าง ตราที่มีประสบการณ์ถึงห้าสิบปีกระเบื้องหนาตราช้างประสบการณ์ห้าสิบปีเป็นประกัน
มีแบรนด์ฟอร์เมนโรลออนกลิ่นเท่ๆก็มั่นใจอยู่แล้วทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แบรนด์ฟอร์เมนความเชื่อมั่นในทุกวันของผู้ชาย
เครื่องดื่มฉลามดื่มเพื่อให้กำลังงานทั้งฉลามเล็กและฉลามใหญ่
บริษัทผลิตเครื่องถ่ายเอกสารบ้างก็ผลิตกล้องถ่ายรูปเครื่องดูดฝุ่นแต่มิต้าไม่ปรัชญาสุดยอดของมิต้าคือผลิตเครื่องถ่ายเอกสารให้ดีเยี่ยม มิต้าเป็นหนึ่งในเรื่องเครื่องถ่ายเอกสารจำหน่ายและบริการโดยบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัด
การชกของมวยคู่นี้ทำท่าว่าจะไม่ตลอดรอดฝั่งถึงสิบสองยกแล้ว อาลีบลังกาโดนหมัดซ้ายของเขาไซ หงายไปเลยดีเดียวไปติดเชือกซะก่อน
รถปิกอัพของทศวรรษนี้เน้นพลังบรรทุกเหมือนรถบรรทุกใหญ่เน้นพลังเร็วคล่องตัวดุจรถเก๋งยากนักหากไม่ได้น้ำมันเครื่องสูตรเฉพาะสำหรับรถปิกอัพดีเซลใหม่สุดจากเชลริมูล่าปิกอัพน้ำมันเครื่องเฉพาะสำหรับรถปิกอัพ
โอ้ลูกปลาหมึกจะได้ออกมาดูโลกแสนสวยแล้วอึ๊บ ถ้าคุณอยากเห็นพวกเราชัดชัดกว่านี้ต้องดูด้วยโทรทัศน์สีโซนี่สิ
โซนี่ Black Trinitron ให้สัมผัสที่ลึกซึ้งกว่า
เป็ด ได้ข่าวว่าฝีมือตกไปเลย
งั้นลูกพี่ดูเอง พี่พี่ปูนนก
แน่ไง สมัยนี้นะเขาใช้แต่ปูนตรานกอินทรีกันทั้งนั้น
ปูนตรานกอินทรีปูนดีของไทย
กระเพาะ ใครคิดว่าไม่สำคัญ
แอนตาซินแอนตาซินยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินแอนตาซิน
ยกที่สามแล้ว ตอนนี้
บริษัทผลิตเครื่องถ่ายเอกสารบ้างก็ผลิตกล้องถ่ายรูปเครื่องดูดฝุ่นแต่มิต้าไม่ปรัชญาสุดยอดของมิต้าคือผลิตเครื่องถ่ายเอกสารให้ดีเยี่ยม มิต้าเป็นหนึ่งในเรื่องเครื่องถ่ายเอกสารจำหน่ายและบริการโดยบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัด
ซื้อกระเบื้องดีต้องกระเบื้องหนา
อย่างหนาหรือเปล่า ขออย่างหนา
ระบุกระเบื้องหนาตราช้าง ตราที่มีประสบการณ์ถึงห้าสิบปีกระเบื้องหนาตราช้างประสบการณ์ห้าสิบปีเป็นประกัน
แค่เบื้องหลังก็ยังเท่ เฮ้ยเน้นไปนะ แบนฟอร์เมน ความเชื่อมั่นในทุกวันของผู้ชาย
เอสโซลุป เอ็กซ์ ดี สาม
ซื้อ เอสโซลูป เอ็กซ์ ดี สาม หรือ เอ็กซ์ ดี สาม Extra ขนาด ห้า ลิตร วันนี้ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รับ เอ็มร้อยฟรีไปเลย หนึ่ง ขวด และฝานี่ก็ส่งไปชิงโชคกับ เอ็มได้อีก
รู้แล้วรู้แล้ว
เอา
เอสโซลุป เอ็กซ์ ดี สาม ทนแกร่งแรงจัด
ยกที่สี่เลิกขึ้นแล้ว อาลีบังกาก็ตอบโต้มา ไม่ได้กลัวมาของเขาทราย
คุณยังไม่รู้จักมัน คุณไม่เคยรู้จักมัน คุณคงไม่เคยอยากที่จะรู้จักมัน แต่ แต่คุณจะอยากมันดีเดือดและมันเลือดบ้า ดีเดือดกับเลือดบ้าจากนนทนัน
เมื่อปวดท้องแน่นท้องเพราะกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปนึกถึงแม็กเจ็ดเจ็ด
อืมรอเดี๋ยว
แม็กเจ็ดเจ็ดลดกรดลดแน่นเฟ้อ แม็กเจ็ดเจ็ดยาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
ความแข็งแกร่งของโครงสร้างแผ่นธาตุ ผนึกกับความแรงของกระแสไฟ แบตเตอรี่ สาม เค Super เอส ที ดี พลังไฟแรงจัด ใช้ทนหนักเหมาะกับประเทศในแถบร้อนไว้ใจได้จาก สาม เค นูต้าโคหนึ่งในผลิตภัณฑ์ยาของโอสถสภาเมื่อมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือเป็นไข้เนื่องจากหวัดนูต้าโคแผงสีเหลืองคาดแดงแผงละสี่เม็ดเป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จนูต้าโคของโอสถสภานูต้าโค
เสียงเขาทรายเขาทรายกระหึ่มเวทีราชดำเนินไปหมด